สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดต ตัวหุ้นนะครับ ฟอร์ด ก็เป็นผมจะรายงานตามข้อเท็จจริงเนาะ ก็วันนี้ก็ราคาปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คือจะมาอัปเดตรายไตรมาสนั่นแหละนะนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ผมก็จะทำออกมาบ่อยๆเนาะ แต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นแค่การอัปเดตรายไตรมาสนะครับ ไม่ไม่ได้ ชี้นำอะไรยังไงนะนะครับอ่ะมาดูกันเลยเนาะก็ฟอร์ดนะครับ ก็รายงานออกมาเนี่ยรายได้รวม สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็กำไร สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เฉพาะไตรมาสสามเนาะ ถ้าเทียบกับปี หกสี่ ก็คือโตขึ้นมาแบบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้โต สามสิบสาม กำไรโต ห้าสิบหก นะ ก็อย่างเงี้ยผมจะชอบนะครับ ผมจะชอบ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อนะ คือบอกว่าชอบแล้วกันเนาะ ชอบลักษณะแบบเนี้ยที่รายได้ โตแต่กำไรโตมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูว่ารายได้มาจากอะไรนะ ก็ถ้าแบ่งก็แบ่งธุรกิจ อี เอ็ม เอส ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น อ่า wall charge ที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะ ก็ทีนี้มันจะเกาะกระแสได้ไหมอะเนาะนะครับ จาก ไตรมาสสามปีที่แล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบสอง รายได้โตขึ้นมาแบบกระโดดเลยนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ Enterprise Solution นี่ก็ส่วนใหญ่ก็รับเหมามาจากทางภาครัฐนะครับ ก็เรียกว่าลดลงกันแล้วกันเนาะนะครับ Smart Service ก็เป็นส่วนของตู้บุญเติมตู้เต่าบินอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโตนะ โตมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมรายได้ก็เติบโตมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สองพัน มาเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะ ก็ดูดีนะครับ ส่วนธุรกิจ อ่า ถ้าเราแยกอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย อ่า ต่อราย ต่อธุรกิจหลักก็จะเห็นว่าธุรกิจ อ่า อันแรก อี เอ็ม เอส ที่รับจ้างผลิตพวกอาจจะเป็น wall charge รถยนต์เนาะ ก็ขึ้นมาแบบร้อย ร้อยสิบ ร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แสดงว่าที่โตเนี่ยโตจากตรงนี้นะ ในส่วนของ Enterprise Solution เนี่ยก็โตมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน อันนี้ สามร้อยเก้าสิบหก นะ ส่วน Smart Service ที่เป็นพวกเต่าบินพวก อ่า บุญเติมนะครับ ก็เรียกว่า ลดลงนะ ตัว Gross Margin ลดลงจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มา หนึ่งร้อยสามสิบสอง อาจจะเป็นเพราะว่าบุญเติมอาจจะลดลงนะ ส่วนเต่าบินเนี่ยเป็นในขาขึ้นในขาโตนะ รวมกันแล้วขั้นต้น หกร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือโตขึ้นมา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็โอเคนะครับ โอเค ส่วนค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการขายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นมาจาก ยี่สิบห้า ล้านเป็น สี่สิบ ล้านนะ อ่า ค่าใช้จ่ายในการบริหารก็คือเพิ่มขึ้นทุกรายการเนาะ ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น อ่า ทุกรายการแล้วกันนะ นะครับ แต่ว่ากำไรขั้นต้นก็โตกว่ายอดขายนะ สินทรัพย์ อ่า สินทรัพย์ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นทุกรายการ การรวมสินทรัพย์ก็โตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดพัน เป็น หมื่น นะ สินทรัพย์โต กำไรโตนะ ลูกหนี้ ลูกหนี้ ลูกหนี้การค้าก็รวมตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านนะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อย นะ ลูกหนี้กับ ลูกหนี้ ลูกหนี้การค้าคือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ดี บวมขึ้นนะอาจจะต้องดูว่าเขาเก็บเงินได้ไหมเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นโตขึ้นจากการที่ว่าเขาได้รับ ออเดอร์เยอะอะไรขึ้นนะครับไม่ได้บอกออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะขึ้นนะครับ เวลาพูดอะไรต้องระวังคำพูดนะเพราะว่าบางทีเอาไปตีความกันแล้วก็ ผมก็ไม่ได้ มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ย รับรู้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงแล้วไปพิจารณาไปคิดเอาเองนะ สินค้าคงเหลือก็คือขึ้นมาจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น สองพันห้าร้อย ตัวนี้ก็สำหรับผมสัญญาณดีนะนะครับก็จะมีความเห็นเข้าไปด้วยนิดหน่อยนะแต่ผมเชื่อว่าสัญญาณดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า สินค้าคงเหลือที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ดีนะครับหมายความว่า คือลูกค้ามากขึ้นนี่ก็ต้องตุนสินค้ามากขึ้นเพื่อที่จะมาประกอบนะ นี่สินดูตามนี้เลยแล้วกันเนาะผมคงไม่อธิบายทุกอันอ่ะดูกระแสเงินสดกระแสเงินสดก็เรียกว่าลดลงนะจากการดำเนินงานนะก็คืออาจจะ อาจจะเป็นเพราะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมลูกหนี้การค้าเนาะเราก็ไปเจาะรายละเอียดกันต่อเนาะว่าจากเจ็ดร้อยเหลือสี่ร้อยเพราะอะไรจากการลงทุนเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ ก็ผมดูมีข่าวซื้อที่ดินเพิ่มนะครับเพื่อที่จะสร้างโรงงานเพิ่มนะก็ โดยโดยโดยภาพรวมก็คือเหมือนเหมือน สัญญาณมันค่อนข้างดีอะนะครับ โอเคจบนะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะ ส่วนราคาก็ ดูตามนี้เลยนะ เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ไปตัดสินใจกันเองนะว่ามันดีไม่ดีมันแย่ไม่แย่ยังไงนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับตอนนี้ผมมีเปิด e book นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยเนาะ e book ก็มีทั้งหมดหกเล่มนะครับ หกเล่มนี้นะ ถ้าใครสนโทษที ใครสนใจ e book นะก็ สั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อกันได้นะแล้วก็จะให้เข้ากลุ่มนะครับเป็นกลุ่มใหม่นะแล้วก็ผมก็จะมีอัปเดตประมาณคล้ายๆแบบนี้แต่อาจจะ เป็นอะไรที่ไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่ไม่รวมกับกลุ่มอื่น นะ ประมาณนี้นะครับสนใจก็ ติดต่อได้ที่ inbox นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ